ครับก่อนอื่นขอ Happy Birthday ให้กับใน Nine Entertain ครบรอบยี่สิบสองปีหน่อยครับ
Happy Birthday ยี่สิบสอง ปี Nine Entertain นะครับ
Nine Entertain เป็นสื่อที่อยู่กับช่องเก้ามานานมากฮะ
ครับผม
ยี่สิบสองปีแล้ว
ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่กับสังคมไทยไปนานๆนะครับ
ยี่สิบสองปีนี้แก่กว่าเราทุกคนเลยไหมคะ
โห
ใช่ครับ แก่กว่าผมเจ็ดปี
เออหมายถึงว่าก็โตตามๆกันมาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อืม อ่ะแล้ววันนี้เราเตรียมโชว์อะไรมาบ้างคะบนเวทีวันนี้
เกมโชว์ก็วันนี้ก็มาร่วมงานนะพี่
อืมมาร่วมงาน
ใช่ก็แสดงความยินดี ยี่สิบสองปี
เออ อืมเราก็ผูกพันกับช่องเก้าเนาะ
ของ Nine Entertainment
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อย่าง Love Sick ก็ on ช่องเก้าเหมือนกัน
ใช
ใช่เพราะเพราะเมื่อสิบปีก็
่
on ช่องเก้าเหมือนกันครับ
ใช่แล้วครั้งนี้ก็มา
ใช่
on อีก
ใช่ครับผม
พูดถึงกระแส Love Sick หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม
สอง อี พี ไปละ
ตอนนี้ก็ปล่อยไปสอง อี พี แล้วนะครับ ก็กระแสตอบรับค่อนข้างค่อนข้างดีฮะ แล้วก็แบบว่าเหมือน อยากให้แบบว่าไปอยู่ในหัวใจของพี่ๆทุกคนแบบว่า
เออ
อยากให้พี่ๆทุกคนชอบอะไรเงี้ยฮะ
แบ่งไว้สักห้องหนึ่งให้พวกผมก็ได้
เอ้
จริง
ยอ้อนเหรออ้อนเหรอ
อ่าสองคนนี้ยังไงบ้างคะเรียกว่ากระแสตอบรับแบบดีมากเลย
ก็
ก็
ดีพอสมควรแหละครับก็อยากให้พี่ๆเอ็นดูพวกผม
ก็กระแสถือว่าโอเคเลยครับก็ ขอบคุณที่ support
อ่าฮะได้อ่าน feedback แฟนๆไหมใน Twitter เอยในโซเชียลอะไร
ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ผมอ่านครับส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงบวกนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
เออ
เข้ามาเซลเข้ามาอะไรเงี้ยแฟน
เรา
ผมเอาเอาจริงๆผมนั่งอ่านไปเขินไป
เออ
ใช่ก็แบบบางบางทีก็แบบเฮ้ยน้องเก่งจังเลยจริงๆผมก็แบบก็ก็ ก็แบบอาจจะยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็แบบ
มีไปนิดนึง
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ชมนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
คำชมอะไรที่เราชอบที่สุดของแต่ละคนอ่าพี่ปูนมาพี่ปูน
โห คำชมอะไรที่ชอบที่สุด
เออ
มาแล้ว
คุณหล่อมากอย่างนี้ปะ
ก็
อันนี้ชมกันเองไหม
อืม
อันนี้ชมมันเอง
อันนี้ชมกันเองปะเนี่ย
อันนี้ชมมันเอง
เออ
คำชมอะไรที่ชอบที่สุดจริงๆจริงๆก็ชอบหมดครับที่แบบพิมพ์เข้ามาก็อ่านหมดเลย ฮะ
พี่โน่ล่ะพี่โน่
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าดีแล้วที่ไม่พิมพ์ว่าผมเหมือนลูกชิ้น
<laughs> หรอ
เพราะพี่เพราะแบบทุกคนทุกคนในกองบอกว่าผมเหมือนลูกชิ้น ก็
อืม
ใช่
หัวอาจจะเหมือน หรือเปล่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนเอ๊ะ
แต่จริงๆผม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 ชอบทุกคอมเมนต์ที่แบบที่ชมมานะครับ
เราล่ะคะ
ครับผมก็ชอบทุกคอมเมนต์แหละที่แบบเชิงบวกกับผมอะไรประมาณนี้ชอบทุกคอมเมนต์เลยครับ
ก็ ชอบหมดแหละครับ ถ้าเชิงบวกก็โอเค ถ้าเชิงลบก็ ผมจะปรับไปแก้ไข
นำมาปรับปรุงเก็บนำมาปรับปรุง
อืม ผลตอบรับดีมากในยูทูบบางอันก็บาง ล้านวิวแล้วอื พูดถึงตัวนี้หน่อยค่ะแรง support จากแฟน
โอ้โหก็ทุกคนก็ support พวกเราดีดีมากๆเลยเนาะ
พูดซับ
ใช่ก็ food support เวลาแบบไปกองก็ ก็ food support ก็เยอะมากใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกัน
ก็มี ส่งแฟนคลับก็ส่ง support
donate เงินซื้อ food support หรือ หรือว่าสนับสนุนเราตลอดมานะครับขอบคุณครับ
ๆเออ ต้องมีของแลกเปลี่ยนนะ
ช่วงนี้ผมผมผมบ้าบ้าอัด TikTok
เออ
ใช่ผมอัด TikTok ลงทุกวันเลย
เออ
เต้นเลยเหรอผมเต้นไม่เป็น
หรือว่าจะฝึกเต้นเพื่อแฟนๆเลย
<laughs> อุ้ย
ได้
อันนี้อาจจะมีอาจจะมีในอนาคต
ได้ได้
อาจจะมีในอนาคต แล้วใครเต้นพอที่จะสอนเต้นเป็นบ้างอ่ะ สอนได้บ้างอ่ะ
มันไม่ในถ้าในนี้ไม่ไม่ไม่น่ามีครับ
ในนี้ในนี้ไม่มีเลยครับ
โอ้ก็ก็ได้ครับก็เดี๋ยวผมผมอาจจะแบบถาม
ไปดูใน YouTube เอา
ถามใครเก่งๆก็แบบพวกพี่กิตพี่เบนอะไรอย่างงี้ที่เล่นเก่งๆในกอง
เอ้ย
เออเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก่อน อย่างพี่แอลมอนค่ะ คนก็ชื่นชม ว่าการแสดงก็ดีเลย แล้วก็ชื่นชมคุณในเวอร์ชันนี้ว่าก็ดีเหมือนกัน เรารู้สึกไงบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆผมอ่านนั่งอ่านทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับว่าแบบมี feedback กลับมาว่าไงจริงๆอ่านไปก็ยิ้มไปครับเพราะว่าแบบดีใจมากที่แบบมีคนชอบเยอะก็ขอบคุณครับที่แบบชอบคุณในเวอร์ชันนี้ครับ
ใช่
อืม
ใช่
รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเออสามารถก้าวข้ามแบบ แน่นอนมันมีการเปรียบเทียบเวอร์ชันเก่า และแต่แบบเวอร์ชันนี้ก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าผมก็ไม่อยากจะแบบ ถึงขั้นสมบูรณ์หรอกแต่แบบผมก็รู้สึกแบบ feedback ออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆก็ผมอ่านคอมเมนต์ไปจริงๆอ่ะผมก็ผมก็ยิ้มเหมือนม่อนนั่นแหละแบบจะรู้สึกใจฟูมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
หายเหนื่อยไหมสำหรับพวกเราเองแบบว่าเออการตอบรับมันดีขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนถ่ายทำก็เหนื่อยครับ แต่ว่าพอเห็นคอมเมนต์ก็รู้สึกเหมือนแบบได้รับตอบแทนก็รู้สึกดีใจแล้วก็
ก็ตอน ตอนถ่ายก็เหนื่อยแล้วครับ แต่พอมีผู้ support ที่พี่ๆส่งมาแล้วมีโพสต์ Post-it เล็กๆที่ที่เขาเขียนให้กำลังใจพวกผมมันรู้สึกหายเหนื่อยเลยครับ
ขอถามช็อตหนึ่งช็อตของการถอดเสื้อของแต่ละคน เราเตรียมตัวยังไงกันบ้างอ่ะ เพราะว่าหุ่นดีมาก
เออบอกบอกเคล็ดบอกเคล็ดลับเคล็ดใจหน่อยมันเขินหรือเปล่า
ของผมของผม
อ่ามามาโน่เริ่มเลย
ถ้าถ้าซีนในห้องสปาที่ทุกคนเห็นถอดเสื้อไปอันนั้นคือผมยังไม่ฟิตหุ่น
อ่า เอ
แล้วตอนนี้
โอ
อ
ไปแล้วเหรอ
แต่แต่ถ้าทุกค้นเห็นซีนค่ายผมอะคือผมมาปั๊มมาเต็มที่เลย
เออ
ปั๊มยังไงปั๊มยังไง
แบบเข้าฟิตเนสทุกวันอะไรอย่างงี้แม่ผมบอกว่าช่วงนี้เป็นอะไรทำไมเข้าฟิตเนสทุกวันเลยเขาบอกจะเข้าซีนไปค่ายไงมีถอดเสื้ออะไรอย่างงี้
เออ เออ เออ
ผมแบบไปเข้าฟิตเนสทุกวันเลย
แต่แค่นั้นคือยังไม่ฟิตใช่ไหมคะตอนนั้นที่เห็นไป
ตอนนั้นยังไม่ฟิตยังไม่ฟิตครับ
อืม
ก็มีมีแน่นอนครับมีแน่นอน
แอลมอนยังไม่ฟิตจริงเหรอ
เอ้ย โหก็
มันยังไงอธิบายสิ
สุดยอดเลยพี่
มันสุดยอดยังไง
เป็นมัดๆเลยอะ
อ๋อ มีกี่รอนมีกี่รอน
โอ้ย โอ้พี่ถามเยอะจังอะ พี่ดูต้องต้องรู้ต้องรอดูในซีรีส์
<laughs> โอ้ยไม่
อัลมอนเห็นนะอัลมอนรู้อ่ะ
โอ้ยเห็นบ่อยแล้ว
เห็นบ่อยก็บอกพี่หน่อยสิ
โอ้
ไอ้ยบางทีผมไปแบบว่ายน้ำพวกพวกแบบสกายแอลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วอัลมอนมีไหม
พี่พี่ออนก็มี
โอ้ยไม่มี ผมกินแล้วไม่อ้วนผมไม่เข้าใจ
แต่แอลมอนผม train ผม train ได้ผม train ได้
เฮ้ยโอ๊ยแต่โปโปรเกรสก็ชวนผมไปเข้ายิมเข้าฟิตเนสอะไรอย่างงี้บ่อย
อ๋อ
แต่ไม่เคยไปแบบผม
ทำไมครับทำไมไม่ไป
<laughs>
ผมตื่นไม่ทัน
แต่ว่าความพิเศษของ อี พี สองก็ถือว่าพิเศษมากแล้ว ต่อไปเราจะได้เจออะไรกันใน อี พี สาม
อี พี สามก็จะมีซีนในตำนานซีน
อีพีสาม ผมอยากมีโน่
ผมอยากมีเน่า
อ่าตำนานจะมาแล้วใช่ไหมอีพีสาม
ตำนานจะกลับมาฮะ
<laughs> ใช่ครับ
อืมเราตั้งรับยังไงบ้างกับกระแสที่คิดว่าน่าจะมาแน่ๆใน อี พี สามนี้
โอ้ก็ จริงๆกระแสผมว่าผมว่าอาจจะแบบค่อนข้างดีนะ
อ่า
ในสำหรับผมผมเพราะว่าเพราะว่าผมแบบถ้าเทียบกับหนึ่งสองก็แบบออกมาดีก็ ทุกคนก็ช่วย support ผมพวกพวกผมดีมาก
อ้อนหน่อยครับอ้อนแฟนๆเลยสุดท้ายนี้
ใช่
แฟนๆทุกคนก็ฝากติดตาม LoveSick สองพันยี่สิบสี่ อี พี สามด้วยนะครับ ฝากจริงๆแบบถ้าแบบถ้ายอดวิวแบบแตะล้านทุกอันเลยผมแบบผมจะเต้นลง TikTok เลย
อ่าเชียร์ลีดเดอร์
อ่า เป็นไร
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะทำได้เห็นไหมล่ะ
พร้อมกันสี่คนเลยก็ได้ครับ
พร้อมมาสี่คน
เออ
พร้อม
เลยก็ได้
ทำได้เห็นไหมล่ะ
กันสี่คนเลยอ่ะ
อะไรอ่ะจับต้นจังหวะ
เก่งมากค่ะขอบคุณ
อายัง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
เสร็จเลยนะเดี๋ยวเตรียมขึ้นเวทีเลย
ครับ
ได้ได้ insert ค่ะคนดีแบบน่ารักยิ้มสดใสมองกล้อง
มองกล้องมองกล้องไดเอมองไปเรื่อยๆ
เขา
กล้องเอานี้กล้องนี้กล้องนี้
หนุ่มๆครับนิ่งกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับทำนิ่งนะครับนิ่งครับนิ่ง
อ๋อ
ไม่เป็นไรหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับโอเค
แล้วไง
ได้ครับ
แจกหัวใจหน่อยจ้า
แจกหัวใจปิ้วปิ้วเร็วปิ้วปิ้ว
แจกหัวใจแจกหัวใจเก่งมากเก่งมาก
บอกว่าแม่แม่ด้วยนะแม่แม่
ฝากแม่แม่ทุกคนแม่เป็นกระเทย
ร่วมกัน
อ่ะ insert ไวไลตี้นะคะ